แต่แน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 ่ แน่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  ขอส่งเสียงเพลงบรรเลงสักคน จากใจของสดธนพล ทุกคนอย่าเพิ่งเมื่อนี้ ร้องมาจากใจ มอบให้เป็นมิตรไมตรี โปรดจงได้ปราณี เสียงนี้เมตตาช่วยฟัง นักร้องคนเล็กจากเด็กท้องนา ตามต้อยน้อยวาสนา แฟนจ้าอย่าได้ชิงชัง ขอเป็นนักร้อง รุ่นน้องสุดท้องรุ่นหลัง แฟนจ้าช่วยเชียร์ให้ดัง ความหวังเหมือนดังตั้งใจ อยากเป็นนักร้อง อยากร้องเพลงดี เหมือนรุ่นครูรุ่นพี่ ท่านสร้างความดีเอาไว้ ช่วยเชียร์สักคนนักร้องคนจนลูกทุ่งไทย แฟนจ๋าจงได้เปิดใจ เก็บไว้ในใจสักคน หากเสียงผมนี้พอมีความหวานโปรดจงได้สงสารสงสารนักร้องคนจน เมตตาสักครั้ง ให้ดังไปทุกแห่งหน อย่าลืมชื่อสดธนพล นักร้องหน้ามนลูกทุ่ง ภูธร ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ผลงานเพลงที่คุณพ่อผมได้เขียนเอาไว้ ประพันธ์คำร้องและทำนองนะครับ โดยคุณพ่อประสานรัศมีก็คือบิดาของผมเอง คุณพ่อผมเองนะได้เขียนเอาไว้ก่อนท่านจะเสียเนาะก็เขียนเพลงนี้ไว้นานแล้วตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำดนตรีนะครับ เดี๋ยวใกล้ทำดนตรีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ยังไงตอนนี้ก็ฟังสดๆ ตามชื่อสดธนพลไปก่อนละกัน โดยที่ไม่มีดนตรีนะ แต่ดนตรีใช้ปากผมเมื่อครู่นี้เองนะ ฟังอย่างนี้ไปก่อน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ อย่าเพิ่งหนีหายไปเสียไหนก่อนละ อย่าเพิ่งลืมกัน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ยังไงผมก็ยังอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ยังไงฝากคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาทุกท่านสนับสนุนเชียร์เมตตาส่งเสริมลูกหลานคนนี้ กับคนที่ชื่อสดธนพลด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ